唯有心事毕生所之不变。
รอเดี๋ยว เจ้าจะไปแบบนี้เหรอ
อืม
คลังเอกสารสำคัญของที่ว่าการคนเคาะยามเข้าไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อืม
มันจะต้อง
เย้
อืม
เดี๋ยวนะหมายความว่ายังไง
ข้ารู้อยู่แล้ว ช้าเร็วเจ้าต้องตกอยู่ในกำมือข้า
เดี๋ยวนะ
เสียวแวบๆไม่แสบนานหรอกจ้า
เฮ้ ยอย่าอย่าอย่า
เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ลงมือโหดเหี้ยมใช่ไหม
เปล่าเจ้าค่ะยังไม่ทันได้ตีโดนเลยเขาบอกว่าเขามีแผนที่ดีกว่านี้แถมลงแรงน้อยแต่ได้ผลมาก
เลือกมาสักอัน
อันไหน ไม่เจ็บ
เจ็บทุกอัน ยิ่งเจ็บผลลัพธ์ยิ่งดี ยิ่งเจ็บ ยิ่งชวนให้น่าซาบซึ้งวางใจได้พี่ใหญ่รู้จักบรรยาบรรยังรับประกันว่าไม่ทำให้เจ้าบาดเจ็บถึงเอ็นกระดูก
อืม อันนี้แล้วกัน ของกระจุ๋มกระจิ๋ม
ได้อันนี้ดี พอเกลี่ยลงไป จะเกิดเป็นหกรู
ไม่ไม่เหมาะ
หืม
บาดแผลสมานตัวยาก อันนี้แล้วกัน ค่อนข้างเรียบเสมอกันอย่างน้อยไม่ทิ้งเป็นรู
อันนี้ยิ่งดีรับรองว่าตบหน้าเจ้าจนบวมเป่งได้
ไม่เหมาะ สิ่งที่ซือมู่ให้ความสำคัญที่สุดก็คือใบหน้าอันหล่อเหลาของข้า เฮ้ย อันนี้แล้วกัน แม้จะใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าอย่าตีมาที่หน้าข้าข้าทนได้
ได้หัวค้อนดีเลยครั้งเดียวเบ็ดเสร็จเรียบร้อยรับรองได้ว่าหัวแตกเลือดตกยางออก
ไม่เหมาะไม่เหมาะสมองของบัณฑิตสำคัญที่สุด เออ อันอันอันนี้ดีกว่าคืนนี้ข้าไม่ตุ๋นน้ำแกงให้ท่านแม่แล้วครอบครัวเราร่ำรวยกันขนาดนี้จะขาดมื้อนี้ไปก็ไม่เป็นไร
เจ้าแน่ใจนะ
ข้าแน่ใจ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
สนองความต้องการของเจ้า ฮึ วตา